ทำยังไงให้อเมริกาโน่มีรสชาติดี คลิปนี้มีคำตอบครับ อเมริกาโน่หนึ่งในเมนูกาแฟยอดนิยม ที่ประกอบด้วยวัตถุดิบ 2 อย่างก็คือเอสเปรสโซ่และน้ำร้อน ส่วนจะใส่น้ำร้อนก่อนแล้วกดช็อตเรียกว่าเป็น long black หรือว่ากดช็อตก่อนแล้วค่อยเติมน้ำร้อนเรียกว่าเป็นอเมริกาโน่ เอาเป็นว่าปล่อยให้มันเป็นเรื่องของชื่อเรียก อย่าเพิ่งสร้างดราม่าถกเถียงกันไปมาเลยครับ ปัจจัยสำคัญที่สุดที่จะทำให้อเมริกาโน่มีรสชาติดี ก็คืออัตราส่วนที่ลงตัวระหว่างน้ำกับกาแฟนั่นเองครับ เพราะเราจะต้องดูองค์ประกอบอีก 3 อย่างก็คือเรื่องของเมล็ดกาแฟ ปริมาณในการสกัดกาแฟ และขนาดของแก้วที่เราเลือกใช้ ตัวอย่างในคลิปนี้ผมใช้กาแฟคั่วอ่อนค่อนกลาง และต้องการสกัดน้ำกาแฟออกมา 35 ml ใช้แก้วขนาด 160 ml ฉะนั้นผมถึงเลือกใส่น้ำร้อนที่ 100 ml ครับ เพราะ body ของกาแฟจะไม่ค่อยหนักนัก รสชาติของกาแฟก็จะไม่ขมออกไปในโทน fruity ถ้าเราเติมน้ำร้อนเยอะกว่านี้กาแฟจะจืดจาง แต่ถ้าใครใช้กาแฟที่คั่วเข้มกว่านี้ ใช้แก้วที่ใหญ่กว่านี้ หรือสกัดกาแฟมากกว่านี้ เราก็สามารถเติมน้ำร้อนมากขึ้นได้ครับ และนี่ก็คือหัวใจสำคัญของการทำอเมริกาโน่ให้มีรสชาติดี